ให้ใช้ทีละเดือนละ20,000กว่า
ใช่นุ่นลูกสาวฉันน่ะมันเก่ง
ส่งเงินให้ใช้ทีละเดือนทีละ20,000กว่าเดือนละสองหมื่นกว่า
เปลี่ยนคนบอกบทเปลี่ยนคนบอกบท
ว่าแต่แกเถอะส่งเงินให้ใช้บ้างปะส่งเงินให้แม่ใช้บ้างปะ
ทีนี้ ใช่ อะไรนะที่แป้งบอกลูกสาวฉันน่ะเก่ง
บอกชื่อนุ่นใช่นุ่นลูกสาวฉันน่ะมันเก่ง
ใช่ นู่นลูกสาวฉันน่ะมันเก่ง
ส่งเงินให้เดือนละ20,000กว่าแล้วแกส่งให้แม่เท่าไหร่
เออ อืม
แล้วลูกแกล่ะส่งให้แม่เท่าไหร่
แม่แล้วแกส่งให้ที่บ้านเท่าไหร่
อ๋อคุยกับเปา
เปาเปาบอกเปาเน็บเปา
อ๋อ ใช่นุ่นลูกสาวฉันน่ะเก่ง
เออ ส่งเงินให้ใช้
ส่งเดือน ส่งให้ฉันเดือนละ20,000กว่าแล้วแกล่ะส่งให้แม่เท่าไหร่
ส่งให้ที่บ้านเท่าไหร่
แล้วแกล่ะส่งให้ที่บ้านเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ดีกว่าให้ใช้บ้างไหม
อ่ะ
มันจะไม่มี
แป๊บนึง
ตอนตอบไม่มี
ใช่นุ่นลูกสาวฉันน่ะเก่งแล้ว ส่งให้ใช้เดือนละ20,000กว่า แล้วแกล่ะ
ส่งให้ที่บ้านบ้างไหม
ส่งให้ที่บ้านชะ
ส่งให้ด้วย
แล้วแกล่ะส่งให้ที่บ้านบ้างไหม
อืม
นี่ค่ะ
อ่ะเป่ามาเห็นนะ
ค่ะ
สามสองหนึ่งนะ
ใช่นุ่นลูกสาวฉันน่ะเก่งส่งให้ใช้เดือนละตั้ง20,000กว่าแล้วแกล่ะส่งให้ที่บ้านบ้างไหม
ก็มีส่งบ้างแต่ไม่เยอะ